สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับผม กับผมนะครับนิติพงษ์รักมากนะครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยแล้วก็อาชีวนามัยในการทำงานนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอในเรื่องของความรู้นะครับเรื่องของความรู้ความปลอดภัยในการทำงานนะครับความรู้ความปลอดภัยในการทำงานนะครับถ้าเกิดถามว่าความปลอดภัยคืออะไรนะครับความปลอดภัยคืออะไร หลายๆคนเนี่ยเมื่อได้ยินคำถามนี้เนี่ยโดยเฉพาะพนักงานของผมเนี่ยหลายคนไม่ได้ยินคำถามไปเกิดอาการแบบเดียวกันคือนิ่งอึ้ง ทุกคนไม่รู้ว่านิ่งอึ้งเพราะว่าไม่ทราบความหมายหรือว่านิ่งอึ้งเพราะงงว่าผมจะถามไปทำไมหรือว่าความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นศาสตร์ลึกซึ้งมากจนไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดหรือเปล่านะครับเราลองมาดูภาพเหล่านี้กันนะครับว่า ทุกท่านทราบไหมว่าภาพเหล่านี้เนี่ยมันมีความปลอดภัยหรือไม่นะครับลองดูภาพแรกนะครับลักษณะการทำงานมีความปลอดภัยไหมครับลักษณะนี้ ไม่มีความปลอดภัยใช่ไหมครับภาพนี้ล่ะครับมีความปลอดภัยในการทำงานไหมครับ ไม่เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ภาพนี้ล่ะครับ ไม่เหมือนกันใช่ไหมสุดท้ายภาพนี้มีความปลอดภัยในการทำงานไหมครับ ปลอดภัยเลยนะภาพนี้นะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าทุกภาพเนี่ยที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยทุกท่านสามารถบอกได้ว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าทุกภาพเนี่ยล้วนมีจุดเชื่อมโยงจุดเดียวกันนั่นคือมีความเป็นอันตรายนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับความปลอดภัยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นอันตรายหรือสามารถสรุปได้ว่านะครับความปลอดภัยคือสภาพที่ไม่มีภยันตรายไม่มีความเสี่ยงที่ทำให้เกิด อุบัติเหตุนั่นเองนะครับจะเห็นว่าความปลอดภัยเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับการเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับทีนี้การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันคืออะไรนะครับการเกิดอุบัติเหตุก็คือเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เลยนะครับซึ่งเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็นำไปสู่ความสูญเสียทั้งต่อเกิดการบาดเจ็บเกิดโรคจากการทำงานรวมถึงการสูญเสียทรัพย์สินและชีวิตของตัวผู้ปฏิบัติงานเองได้นะครับนี่คือสโคปของความปลอดภัยในการทำงานนะครับ คราวนี้นะครับหลักการความปลอดภัยในการทำงานนะครับเรามีหลักการอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานสามารถป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายในการทำงานได้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยหลายๆคนคงพอทราบกันบ้างนะครับหลักๆเนี่ยเราจะใช้หลัก 3E นะครับ 3E เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย E ที่1นะครับ Engineering เนี่ยคือการป้องกันด้านวิศวกรรมนะครับการป้องกันด้านวิศวกรรมคือการปรับปรุงโครงสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับมีการวางแผนอย่างดีเลยว่าโครงสร้างเหล่านี้เราจะใช้ด้านไหนบ้างนะครับด้านที่2 E ที่2นะครับ education มีการให้อบรมการให้ความรู้กับพนักงานที่เข้าปฏิบัติงานนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องและสุดท้ายคือ enforcement นะครับคือการกำหนดกฎข้อบังคับขึ้นมาว่าลักษณะงานเหล่านี้เนี่ยควรมีข้อปฏิบัติยังไงบ้างเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากกับตัวผู้ปฏิบัติงานเองนะครับ ส่วนอีกหลักการหนึ่งนะครับหลัก3ปนะครับหลัก3ปเนี่ยก็มีไว้เพื่อปลูกจิตสำนึกนะครับปแรกปลูกจิตสำนึกให้กับพนักงานนะครับเป็นการปลูกจิตสำนึกเพื่อให้พนักงานเนี่ยเกิดความตระหนักในการทำงานให้เกิดความปลอดภัยนะครับปที่2ประเมินความเสี่ยงนะครับงานทุกอย่างเนี่ยล้วนมีความเสี่ยงแทบทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่างานลักษณะไหนเนี่ยมีความเสี่ยงประเภทไหนเราก็สามารถวางแผนในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับการทำงานได้และสุดท้ายนะครับปปรับปรุงนะครับปปรับปรุง ปรับปรุงในที่นี้เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเรารู้ความเสี่ยงแล้วนะครับอุบัติการณ์เกิดขึ้นแล้วเราสามารถหา root cause หาต้นเหตุสาเหตุของมันว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับผมมีตัวอย่างของ การปรับปรุงแก้ไขโดยการนำหลักการป้องกันเนี่ยมาปรับใช้ในการกระบวนการทำงานนะครับที่โรงพยาบาลของผมเนี่ยมันมีเคสนะครับอย่างในสำนักงานนะครับเคสในสำนักงานเนี่ยจะมีการทำงานเกี่ยวกับงานเอกสารมากมายหนึ่งในนั้นคือการงานตัดกระดาษนะครับงานตัดกระดาษพนักงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเบื้องต้นเลย basic เลยการนึกถึงเมื่อนึกถึงการตัดกระดาษเนี่ยเราก็จะนึกถึงมีดคัตเตอร์ถูกไหมครับพนักงานก็จะใช้มีดคัตเตอร์ในการตัดกระดาษวันดีคืนดีมีอยู่วันหนึ่งพนักงานเนี่ยระหว่างตัดกระดาษอยู่นะครับมือไม่ทราบว่าด้วยความเผลอเลอหรือว่าความรีบร้อนนะครับคัตเตอร์ตัวนี้เนี่ยหลุดออกจากไม้บรรทัดแล้วก็มากรีดตรงบริเวณหัวแม่โป้งนะครับพนักงานคนนั้นเนี่ยเย็บเข้าไป10 เข็มนะครับคราวนี้เนี่ยเราเมื่อเราทราบปัญหาแล้วเราก็เลยลงมาดูว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนี่มันเพราะอะไรนะครับพบว่ามีความเสี่ยงจากการใช้อุปกรณ์เราก็เลยมีการค้นหาอุปกรณ์ว่าจะช่วยลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้ยังไงตัวแรกเราเลือกมาใช้เป็นตัวในภาพนี้นะครับในภาพนี้ เป็นตัวเหมือนตัวโยกตัดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย เมื่อเราใช้งานไปสักพักเราก็พบว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลูกพนักงานเข้ามาในออฟฟิศหรือว่าพนักงานมีความเสี่ยงที่ มืออาจจะถูกตัดจากการ หนีบของตัวตัดได้นะครับเราก็เลยมีการปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ ตัวคัตเตอร์ที่เป็นแบบกรีดมีตัวอุปกรณ์ป้องกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวพนักงานนี่ก็คือลักษณะของการปรับปรุงเพื่อให้เกิดการทำงานในลักษณะของการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการทำงานนะครับสุดท้ายนะครับการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับการทำงานที่มีประสิทธิภาพคือการทำงานอย่างปลอดภัยและ ความปลอดภัยต้องสอดแทรกในข้อปฏิบัติการทำงานทุกอย่างทุกขั้นตอนครับขอบคุณครับ
ผมมาจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงนะครับ มาโครงการ อบรมเป็นวิทยากรในครั้งนี้นะครับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้เนี่ย มันจะเหนือความคาดหมายนะครับจากที่เราเคยอ่านหนังสือ นะครับจากประสบการณ์ต่างๆนะครับก็คิดว่าคงจะ ไม่ได้เท่ากับที่เรามาอบรมในครั้งนี้นะครับจากนักพูดระดับประเทศนะครับแล้วก็จากบรรยากาศนะครับจาก ผู้ที่เข้าร่วม หลายๆหน่วยงานนะครับทำให้เราได้เห็นบรรยากาศนะครับความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราอาจจะพบจะเจอนะครับในการที่เราจะไป ดำรงเป็น วิทยากรนะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่า โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่พัฒนาระดับวิทยากร มือสมัครเล่นนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยากร มืออาชีพได้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่ามี ผู้ที่สนใจนะครับก็อยากให้เข้ามารวมโครงการนี้นะครับขอบคุณครับ
มิงนะคะมาจากโรงแรมนะคะสายงานโรงแรมก็คือโรงแรมตรีศาลาที่ภูเก็ตนะคะจริงๆแล้วทำงานมาเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในฝ่ายทรัพยากรบุคคลเองเนี่ยแต่จากที่ ทำงานมาเนี่ยนึกว่าเราทราบ เรื่องของความปลอดภัยมากพออยู่แล้วแต่พอมาเรียนแล้วเนี่ย ได้รับความรู้มากกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะคะเราก็มีโอกาสได้ เรียนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์สูงๆนะคะอย่างอาจารย์สุขุมเองนะคะหรือว่าอาจารย์เหมเองซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะคะโอกาสแบบนี้นะคะยังไงต้องขอบพระคุณมากแล้วก็ได้มีโอกาส ร่วมเรียนกับเพื่อนร่วมงานหลายๆสายอาชีพนะคะแล้วก็ได้ความรู้กลับไปอีกเยอะมากค่ะขอบคุณค่ะ
กับผมก็มาจากจังหวัดพังงานะครับ มาทำงานภูเก็ตนี่ก็10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เลยเนี่ยก็ทำงานภูเก็ตบริษัทก็ส่งมาอบรมเรื่องนี้ โดยปกติผมก็เป็นคนอบรมอยู่แล้วนะครับ การได้เข้ามาอบรมในคอร์สนี้เป็นการเพิ่มทักษะความรู้ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การแสดงออกนะครับ เป็นข้อที่น่าสนใจมากนะครับ คนที่คิดว่ารู้แล้ว อย่าคิดว่า รู้แล้วนะครับ ถ้าคุณได้เข้ามาอบรมคอร์สเนี้ยคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณรู้ อาจจะมีอะไรที่เพิ่มเติมคุณต้องรู้อีกเยอะนะครับ
ผมวิทยาทุกเกษมนะครับ มาจากสหกรณ์โคนมจังหวัดปัตตานีนะครับ วันนี้ก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ได้เข้ามารวมในการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ หลักสูตรวิทยากร ซึ่งได้รวมฝึกอบรมโดยวิทยากรระดับประเทศนะครับ ซึ่งไม่ใช่เราเข้าถึงได้ง่ายๆแต่เป็นโอกาสนะครับ เราก็เข้ามาสัมผัส ซึ่งคำว่าระดับประเทศจริงๆแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เราก็ได้ประสบการณ์ ซึ่งศาสตร์ของการเป็นวิทยากรนี่ครับ มันเป็นศาสตร์ที่ว่า มีเทคนิคมากมายครับ เราไม่มีคำว่าพอครับที่จะว่าเก่งแล้วหรือไม่เก่งครับ แต่ว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยเราสามารถพัฒนาให้เป็นมืออาชีพเป็น ผู้ถ่ายทอดให้ความรู้กับคนอื่นนั้น มันเป็นศาสตร์ที่ว่า ถือว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงครับ เราได้พัฒนาตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวคณัสนันท์นามสกุลทองศรีหนุนนะคะชื่อเล่นชื่อนิกนะคะ บ้านเกิดอยู่พัทลุงค่ะ บริษัท CS Engineering Maintenance and Services จำกัดนะคะ ซึ่งอยู่สิงหานครนะคะ เป็นบริษัทเกี่ยวกับปิโตรเคมีนะคะ ปิโตรเลียมนะคะ แก๊สในทะเลนะคะ ก็วันนี้ได้ ความสนับสนุนมาจาก บริษัทนะคะนายจ้างนะคะที่สนับสนุนให้ได้มาอบรม วิทยากรผู้อบรม ลูกจ้างเข้าไม่ในวันนี้นะคะ ก็ ที่สำคัญนะคะ ที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือนายจ้างสองนะคะก็คือเพื่อนร่วมคลาสนะคะสามก็คือบริษัทที่จัดให้มีแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือวิทยากรนะคะท่านวิทยากรสุขุมนวลสุกุลท่านเสน่ห์นะคะที่ได้มาให้เทคนิคความรู้ในวันนี้มากมายเยอะแยะมากมายนะคะ จากที่คิดว่ามีอยู่แล้ว คิดว่าดีอยู่แล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันน้อยไปด้วยซ้ำขอเชิญท่านวิทยากรทุกคนนะคะ ที่มีหน้าที่อยู่ที่บริษัทหรือว่า เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะคะ เชิญชวนกันมาในคอร์สนี้นะคะ ขอขอบคุณมากร้อยจังหู้ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิราสันทัดการนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมโรงแรม Holiday Inn Resort ภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาผ่านการฝึกอบรมกับบริษัท Factory safeclub นะคะวันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้มีโอกาสได้มาพบกับท่านวิทยากร ซึ่งมีชื่อเสียง แล้วก็เป็นมืออาชีพอย่างมากๆเลย 2 ท่านด้วยกันนะคะ ก็คืออาจารย์สุขุมนวลสกุลแล้วก็อาจารย์เหมนะคะสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรม มีประสบการณ์มายาวนานแล้ว ขอว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วนะคะ เรายังเหมือนน้ำครึ่งแก้วค่ะ เรายังสามารถเติมเต็มได้อีกค่ะ เหมือนกับดิฉันในวันนี้นะคะ ได้ประสบการณ์อะไรไปเยอะเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าปกติเราจะเทรนในเรื่องทั่วไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราอาจจะมีประสบการณ์น้อยนิดนะคะ และขอ3คำนะคะแรงได้ถ้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาตุ้มสังทองนะคะ จากโรงแรมอันดารานะคะ ทีนี้วันนี้นะคะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมอบรมกับอาจารย์ระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุขุมหรือว่าอาจารย์เหมนะคะ จะบอกว่ามันสุดยอดมากสำหรับการเทรนซึ่งไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนแน่นอน คุณจะได้พบกับเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ แล้วก็วิทยากรที่เก่งๆระดับประเทศ พร้อมทั้งจะได้ให้ความรู้ในส่วนของการที่จะเป็นวิทยากรนะคะ เพื่อนๆก็น่ารักทุกคนเราจะมาร่วมกันแชร์นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะได้เข้ามาอบรมคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เยี่ยมจริงๆนะคะ จากบริษัท Factory safeclub นะคะ ยังไงเราจะฝากอันนี้ไว้ให้ท่านดูนะคะ ถ้วยที่หนึ่งที่เราให้ดู เราจะบอกท่านว่าพูดได้ถ้วยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ